สบัสดีปาลุงพบกับสองน้องมิดปาลุงสวาสดีทุกทาาก่านพลูกข่า,า,า,าเมืองพาน้องคิดแตาพาด่พาลูกๆข่ามาในเมืองคลุงเลยน้องคิดขาวหันข้ามในยินข่าวดีอีกแลย แนบ้าลมายามานำการพื่อน้ากลายนอเนอสามานการไตรงนี้ากบลุกห มักบามักฟังเลยตังขาดีมาสื่ตาตักละอานมักมักบอังคิดมักบ่มักแบบไดนังคิด ต้องบ้วนน้อยเหมือนกันอยากไปใหนบ้างครับเด้อทำอร่อยด้างไหมครับทำหน่อยครับทำาร่อาหอมปะอาออะไรได้ยังนี่คนน้องสิทธิมาอะไรได้มันตามันตามันมากมาคืองานคืนแราจะมาิี <laughs> Bên đây, mặc vào đây mặc vào đây cao nhưng bẩn cho rằng như nhae, nhảy nhae, nhảy mì nhae, nhảy tang mùng nọ phần nhae, mà nọp น้องคิดน้องเน็ตอะไรอบคุนพอใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อที่ดหาเงินมาให้น้องให้มาให้สื่อต่างให้น้องคิดน้องเนตอบคุณหลายๆแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้จ้ะเอาทานใหม่อาหานนี้บ่มากต่อมาอาหานนี้

เปลี่ยนห่านนี L ่แหละข้าวสองห่านแล้วยังบ่ได้อยู่มึงมีตัวมากเพิ่นว่าาหานที่สาม Thì sợ anh liệu có đại tập ừ. mà hàn cầu tập mà hàn cầu hàn đêm Hãy subscribe cho Tăng nhoi Mình thật nhạc khả, đầy, khả, khả đấy khát khả đây tang yoi mất hết kế hoạch mất mát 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 mạc mát กลับ hàn เก่า sẽ chia ได้อีกหรือบ่ nuôi lượn gần đây mặc vào đây là bạn này lượng, lượng, lượng. được nó

สใสกับบุ่สีใสจเอาตัวใหสือเอาสือเอาตัวราคาสี่ห้าร้อยเป็นได้จังปยากเลือกเลยราคาสี่ห้าร้อยน่้เำอมาต

ทำงานอะไรูเลี้ยงก็ได้นุ่มวานนี่ได้เลยนุ่มีอไได้ไปแล้วกันเลยยังน้องขีดแบบนี้้เลือยงจนตอนน้ ่น้อเบิวน้องคีดจับด้น้องิดดีนน้องนนี่นี่ได้แล้วน้องนงคีดกับน้องนิดได้น้องนิดขอบคุขอบขอบใจพ่อใหญ่ไปใหญ่แม่ทีสือให้ อบคุณพใหญ่ใหญ่ได้ด้วยที่สื่อต่างน้องคิดน้องนิดขอบระคุณได้เลนจะได้แลวสรุปผลกลับมาสื่อห่านเก่าได้แล้วอปลงเวันนี้น้อมีกระเดียคอล่าแต่อป็นคลิปนี้คลิปหน้าพรอกันไหขอแหลก็สดกัติดตามสองน้องวินเดอป่าลูกสบายดนามารถัดูสมา่จองดตานเีสบายดีน้ำ